หน้ามันแผลบเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกชายอบอกว่าแม่ไปดูแมงมันหน่อย เขาบอกว่าแมงมันออกแล้วป้าแมงก็ลงมา เลาะหาดูแมงมันนะคะ ปรากฏว่าไม่ได้แมงมันค่ะ แต่ไปเจอเห็ดยูคาค่ะ อยู่แถวกอไผ่ของป้าแมงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดินหาดูแมงมันนะคะ ไม่มีไม่มีแมงมันนะคะ ไม่มีแมงมันค่ะ แต่ว่าเจอเห็ดนะคะ เจอเห็ดคิดว่า เห็ดยูคาค่ะเห็นไหมคะ เจอเห็ดค่ะ ดู ดูตรงนั้นอีกค่ะ นี่ ป้าแมงถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ แต่ป้าแมงคงจะเก็บทีหลังค่ะ เพราะว่าน่าจะมีเพื่อนมีครอบครัวเขาอยู่ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ <laughs> มาดูแมงมันนะคะ มาดูแมงมันค่ะ แต่มาเจอเห็ด เลยคงต้องเก็บเห็ดละวันนี้ เดี๋ยวป้าแมงรีวิวให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกมีไหม หา หาแมงมันนะคะท่านผู้ชม แต่ไม่ได้แมงมันค่ะ คงต้องซื้อที่ตลาดกินแล้ว ถ้ามีคนไปขาย โอ้นี่ก็มี ที่เขาเคยออกนะคะป้าแมงก็จะเดินไปตรงที่เขาเคยออกโอ้ยดูสิดู ดู โอ้ยท่านผู้ชมดูสิ เห็ดยูคา นี่แหละฝนตกหนักติดต่อกันเนาะดินชุ่มเนาะ ดินชุ่มเห็ดก็จะออกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเดินดูอีกตรงที่หนึ่ง เพราะเขาจะจะออกอยู่ทักทุกปีนะคะ ที่ตรงที่เขาเคยออกนะคะ เห็ด เนาะป่าเห็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดหรอก ตั้งใจมาดูแมงมันนะคะ ลูกบอก แมงมันไม่มี ข้างบนน่าจะมีรังนกหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนจะมี เอ่อ เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่นกร่วงลงมา ข้างบนมีหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ หาเห็ดต่อค่ะ <laughs> มาหาเห็ดก่อน เผื่อมีอีกแล้วค่อยเก็บค่ะ สงสัยคงมีแค่นี้นะคะท่านผู้ชม ตอนเนี้ย คืออ่าแต่ก่อนที่เก็บได้เยอะๆก็คืออยู่ตรงคันนา นาปรังนะคะ อันนี้ไม่ใช่นาปรังค่ะ อยู่ที่ ปลายนาที่มีกอไผ่นะคะ ที่คุณพ่อของป้าแมงปลูกไว้ค่ะ ดูอีกเดี๋ยว ป้าแมงยังไม่เก็บนะคะหาก่อน <laughs> ตรงโน้น หาเพิ่มอีกก่อน รีวิวเห็ด ท่านผู้ชมดู นะคะ มีอีกหรือเปล่า แถวเนี้ย ดู ตัวนี้ไอ้ดำนะคะแล้วป้าแมงก็จะ เลาะหน้านะคะเวลาป้าแมงลงมาข้างล่างนะคะป้าแมงก็จะปั่นจักรยานค่ะถ้าลูกมาก็จะ ลงมาซาเล้งนะคะ <laughs> โอเค คงจะมีแค่นี้เดี๋ยวป้าแมงไปเอามีดก่อน มีดอยู่ที่จักรยาน ดำเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยกินข้าวเดี๋ยวแม่เก็บเห็ดก่อนนะ ไม่มีที่ใส่ไม่รู้จะใส่อะไร เพราะว่าป้าไม่ได้เอาตะกร้ามา เขาก็มีเคล็ดอยู่นะคะถ้าเก็บเห็ดนะ ถ้าใส่ตะกร้าเขาก็จะได้กินเรื่อยๆ แต่ถ้าใส่อย่างอื่นอย่างถุงพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือกระถางอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่มีให้กินอีกนะคะเห็ด ไอ้นี่เขาถือกันเนาะ <laughs> โบราณว่ายังไงก็ว่าตามค่ะ โอเค เดี๋ยวป้าจะเก็บเห็ดละ น่าจะใส่หมวกใส่กุ๊บ ใส่งอบของป้าแมงขึ้นไปนะคะนี่ โอ้เห็นไหม นะคะ ตรงนั้นอีก มาดูตรงนี้ โอเคค่ะ ป้าแมงก็ขออนุญาต จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ป้าแมงจะเก็บเห็ดค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ